สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เราได้มีโอกาสมาที่ท่าเสด็จ ศึกเขตแดน ที่เมืองหนองคายนะคะ เราได้มีโอกาสมาเที่ยวนะคะ เมือง กันนะคะเดี๋ยวเราไปดู นะคะ ฮะ อีหยัง แพร้านอาหาร
ย่างส้มตำปลาเผา
ไก่ย่างส้มตำปลาเผา แพร้านอาหารข้างล่างนี่นะคะ โอ้บรรยากาศ ร้อนมากนะคะท่านผู้ชม บรรยากาศ ตรงนี้ก็ตลาดท่าเรือจ้ะ นู่นนะคะฝั่งนู้นคือประเทศลาวนะคะ
อุ้ยประเทศลาวมีประเทศไทย
นะคะอยู่คนละริมฝั่งโขง
นี่ประเทศไทยนะประเทศลาว
ไปทางไหนต่อเดี๋ยวเราจะไปเดินชมตลาด
ประเทศไทยกับประเทศลาว
สจูโบโท สนุกไหมคะ
ไปร้านอาหาร
สนุกไหมคะ หนูจะไปร้านอาหารตรงไหนลูก ข้างล่าง ของขายก็เยอะมากเลยนะคะนี่ค่ะท่านผู้ชม
ไปไปตรงนั้นดีกว่าข้างล่าง
อยากลงแพข้างล่าง อยากขี่แพ
เอามันจะมาขึ้นยังงามนี่โอ้ยมึงกระถามแปลกกูตอบพญานาคแกมาขึ้นไรหน้านี้
ฮะ เอ๊ะร้อนเหรอลูกเอ๊ะเอ๊ะร้อนนะ ร้านน้อยก็ร้อนอากาศร้อนมาก
นั่นสะพานข้ามลาว
สะพานโอ้
ดูนะคะ
มือกล้อง
มือกล้องของเรา มีเสื้อแล้วด้วย ซื้อแล้วใส่เลยนะคะเสื้อ
สวยมากเลยสวยจัง ถ่ายตรงไหน เดี๋ยว เนื้อตาให้เนื้อ
ถ่ายให้เนื้อ
ถ่ายวะหน้า อย่าเปิดมาใส่ อย่าเปิดมาใส่เออ
โอ้ แม่น้ำน่าลงไปเล่นมากเลย นะคะ เรือนแพ พัชราหนองคายนะคะดูเด็กๆลงไปแล้วเด็กๆลงไปแล้วนะคะ ผู้ชมนะคะไปแพอาหาร อืม ว้าว เอาเอาเอาเป็นหยังห่วงนอนบ่เอากำลังตื่น โอ้โห มาที่ไหนที่ไหนที่ไหน ที่ไหนโอ้ไม่รู้ โอ้ เออเออเออ นะคะ
เออเออเออ
เออ
อ๋อนี่แพ มันเป็นตำนานอยู่ตรงนู้น
ว่ายน่ารักว่ะแอะ
เรือนแพ
เอามานั่งสิ
ก็ไม่รู้นะตรงนี้ที่นั่นบอกว่าเด็กมันจะตกเนาะ เองไม่รู้นี่พอดีเลย
ตกไปก็เอาอะไร
ฮะ
เขาตำไทยตำเล่า เลยหน้า
เงยหน้าขึ้น ถ่ายรูป ดูกล้องนู้นนะคะ กล้องใดไม่รู้
ป้าทำไมถ่ายคนเดียวอยู่
เอา
แล้วพอแล้วอยู่ใส่แล้วพี่กินอ่ะ ตามตาม
เอาเอาตำ
ทานแล้วไม่อยากเอาตำทานสองนาทีเนาะ
ตอนนี้ก็อยู่ที่หนองคายนะคะ <laughs> อยู่ริมแม่น้ำโขงก็จะกำลังจะไปถ่ายรูปตรงพญานาคนะคะ สีเขียว ตรงนู้น เออแม่น้ำใหญ่มากเลยนะคะ สวยมาก ดูรอบๆสวยมากนะคะ ได้ของถุงหนึ่งแล้ว <laughs> เนาะ อืม วัดลำดวน ฝั่งนู้นฝั่งลาว
ระมังมันก็มังสมันตะมันมัน
โอ้ สูงมากเลย อุ้ยตรงนู้นมีเกาะด้วยนะ นอตัน
มันจะเป็นวงกลมล้อม
สวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวไปถ่ายรูปตรงนู้นกันนะคะ อืม
ยัง แก้วไงป่านนี้ไพ่
เออกินไปเรื่อยๆเพราะมันร้อนลูก
ยังมันหอน
คนมาเยอะด้วยนะคะ สวยมากเลย
พระ
ส่งพระหน่อยลูกส่งพระหน่อย
พระ
ส่งน้ำพระพุทธพระสงฆ์เย็นฉ่ำทั้งองค์พระรัตนตรัยได้เวลาสนุกสนาน
ส่งไปถึง ส่งไปถึง
เล่นน้ำสงกรานต์เย็นกันทั่ว
วันนี้เราได้มีโอกาสมาส่งน้ำพระที่หนองคายนะคะ
เอาแน่เออนั่น
ละเวยเอ้ยมา
ไปรดน้ำแน่
ละเวยเอ้ยมาละมาถึงเวลาสนุกสนาน
เออท้ายท้ายหมดทุกคนอะไรเองคนทีหลัง
วันสงกรานต์ประเพณีไทย
เจริญเจริญ
อืม
ท้าย
เขามีที่ถ่ายภาพด้วย
ไปไหนกันดี ไปไหนกันดี
เออใส่ไปน้ำทอดไปเรื่อยๆ
จะล่องลงใต้ ไปที่ภาคอีสานตกลงกันก่อนเดี๋ยวจะแง่งอนกัน
ไม่ถึงหรอก
ไม่ยาวไม่สั้น เสียงกันนะเพื่อความเป็นกลาง
จุ ช็อตมันจะหมดเลยนะ อืม ค่ะ ถ้าเกิด เอฟ ซี ท่านใดชอบใจคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งไม่ให้พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ